ได้ครับก็ ครับวันนี้แบงก์ชาติก็แถลงข่าวภาวะเศรษฐกิจนะครับ ในภาพรวมเนี่ยก็ เป็นไปตามที่คาดการณ์ในครั้งที่แล้วนะครับก็คือว่าปีหกหกเนี่ยเศรษฐกิจเราหดตัวเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นการหดตัวที่มาจากสามไตรมาสแรกนะครับซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับจากภาคเกษตรและก็จากการผลิตอุตสาหกรรม ซึ่งก็ไม่ค่อยดีตามตลาดโลกนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเห็นสัญญาณบวกในไตรมาสที่สี่นะครับ เริ่มมีการท่องเที่ยวมานะครับทั้งคนไทยด้วยกันและก็ชาวต่างชาติ และนอกจากนี้เนี่ยเราเห็นรูปแบบการจัด กิจกรรมต่างๆนะครับที่หลากหลายมากขึ้นกระจายวงกว้างในหลายจังหวัดและก็จัดนานขึ้นนะครับก็ทำให้ภาคบริการเนี่ยขับเคลื่อนไปได้แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากสามไตรมาสแรกไม่ค่อยดีนะครับการที่ดีไตรมาสสี่ก็ไม่สามารถช่วยทั้งปีได้ สรุปผลรวมเลยก็ทำให้ไตทั้งปีเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจติดลบนะครับ ถามว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าเศรษฐกิจน่าจะค่อยๆฟื้นตัว ในบางภาคเศรษฐกิจ ถามว่าภาคเศรษฐกิจไหนที่จะเริ่มฟื้นตัวนะครับเราคิดว่าแรงส่งจากไตรมาสที่สี่นะครับ จากการท่องเที่ยวจากบริการจากรูปแบบในการจัดกิจกรรมเนี่ยน่าจะส่งโมเมนตัมให้กับภาคบริการด้วยและภาคการค้าด้วยนะครับ นั่นคือเป็นเป็นตัวซึ่งคิดว่าจะเป็นปัจจัยบวกในปีมีปีนี้นะครับ ข้อที่สองก็คือรายจ่ายภาครัฐนะครับ ถ้างบประมาณผ่านแล้วเนี่ยเม็ดเงินคาดว่าจะมาลงในภาคอีสานเนี่ย น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ สองปัจจัยนี้เนี่ยก็น่าจะ ช่วยทำให้เศรษฐกิจอีสาน สามารถขยายตัวได้บ้างไม่เยอะนะครับจะค่อยๆฟื้นตัวช้าๆในบางภาคเศรษฐกิจในปีหกเจ็ดครับ
ในส่วนของภาคการเกษตร เจอภาวะภัยแล้งคาดการณ์ว่าปีหกเจ็ด
หกเจ็ดเนี่ยเราถึงแม้เราจะเห็นราคาดีบ้างนะครับแต่เนื่องจากผลผลิตลดลงค่อนข้าง เยอะนะครับก็ทำให้ รายได้ของเกษตรกรเนี่ยในปีหกหกเนี่ยติดลบนะครับ ปีหกเจ็ดเนี่ยถามว่า ผลผลผลของภัยแล้งเนี่ยแล้วก็โรคใบด่างโดยเฉพาะโรคใบด่างเนี่ยยังกินมาถึงมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ข้าวแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลลบจะไม่เท่าในปีหกหก น่าจะไม่ดีแต่ก็ไม่ลบมากนะครับลบเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในภาพรวมเนี่ยเราก็เลยว่าผลลบไม่มากได้ผลบวกจากการท่องเที่ยวบริการและรายจ่ายภาครัฐก็น่าจะช่วยดึงเศรษฐกิจอีสานในภาพรวมหกเจ็ดได้ขึ้นได้บ้างครับผมครับ